สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 9 มิถุนายน 2565 สีมงคลวันนี้นะคะจะมีสีแดงสีขาวและสีเขียว เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลข 5 เลข 1 เลข 0 เลข 6 และเลข 2 เมื่อจัดเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้นะคะ 510 516 512 106 102 062 065 625 621 และ 520 เมื่อจับเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 51 50 56 52 10 16 12 06 02 และ 62 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจาก 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ และนอกจากนี้หากคนวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้ได้ไปสักการะพระราหูนะคะ เลขเซียมซีจากพระราหู เลขล็อตเลขเหรียญพระราหู คือสื่อนำโชคของคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันอาทิตย์นะคะในวันนี้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิคนพิการนะคะคนพิการแขนขาคนพิการดวงตา เลขสลิป 4 ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 15284ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆ2ขวบ3ขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ และนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่ก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคนวันจันทร์เสริมดวงด้านโชคลาภร่วมทำบุญกับมูลนิธิเด็กลูกบ้านเด็กธรรมรักษ์นะคะหรือโรงพยาบาลเด็กเลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 19748ท่านที่เกิดในวันอังคารค่ะสื่อนำโชคจะมาจากเลขธูปตาไข่เลของค์กุมารที่คุณบูชาอยู่และนอกจากนี้เลขเงินรวมบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆบุญวัดบุญโรงพยาบาลบุญมูลนิธิต่างๆที่มีการโอนไปในวันนี้เลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 50812ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่ออายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อหากพ่อคุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านนะคะและนอกจากนี้หากมีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมาในวันนี้2ตัวท้าย3ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางวัน 14386ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะสื่อนำโชคนะคะวันนี้คนพุธกลางคืนโชคไม่ค่อยเด่นนะคะสื่อนำโชคจะมาจากเลขจากผู้หญิงผมยาวนะคะหรือเลขจากแม่นางไม้แม่ตะเคียนแม่สำเภาทองนะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลถ้ามีมานะคะลองเสี่ยงดูอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณนะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน 12587ท่านที่เกิดในวันพฤหัสค่ะสื่อนำโชคจะมาจาก4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำและนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องนะคะที่คุณพักอาศัยนะคะอยู่เป็นประจำหรือพักอาศัยเมื่อคืนนี้นะคะก่อนซื้อก่อนเสี่ยงขอกับเจ้าที่เจ้าทางหรือทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธคนวันพฤหัสนะคะขอโทษนะคะคนวันพฤหัสนะคะคือ14975 ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องนะคะที่คุณพักอาศัยเป็นประจำและนอกจากนี้ช่วงนี้ถ้าไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอรอรับยารอรับวัคซีนหรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารคือสื่อนำโชคของคุณเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันศุกร์ร่วมทำบุญกับโรงพยาบาลต่างๆโรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะคะตรงนี้เลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์20159ท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะสื่อนำโชคนะคะจะมาจากทะเบียนรถรถที่คุณนั่งเป็นประจำรถที่คุณเป็นเจ้าของนะคะถ้ามีหลายคันคันที่ถูกเฉี่ยวชนแล้วกำลังเข้าซ่อมคือสื่อนำโชคหรือรถที่คุณนั่งวันนี้นะคะเป็นสื่อนำโชคกับคุณและนอกจากนี้อายุของคนที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลานก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันเสาร์ในวันนี้นะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง67215นะคะ เอาละเวลาเสี่ยงโชคนะคะให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดเลขเด่นประจำวันสื่อนำโชคประจำวันเกิดนะคะวันนี้เวลาซื้อ9ก็ต้องซื้อ6ซื้อ6ก็ต้องซื้อ9ด้วยก็ต้องย้ำเตือนกันทุกครั้งเลยนะคะบางครั้งนะคะซื้อ9แต่ไม่ซื้อ6นะพอออก6มาแล้วเสียใจนะอย่างนั้นซื้อ9ก็ต้องซื้อ6ซื้อ6ก็ต้องซื้อ9ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่มดหน่องขออวยพรทุกท่านโชคดีนะคะกับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวันนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดกระดิ่งและฝากกดติดตามช่อง YouTube แม่มดหน่องทีวีนี้ด้วยนะคะเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันไปทั้งวันเลยค่ะสวัสดีค่ะ